อยากให้ดูป่าเห็ดแถวนี้มันเก็บเห็ดง่ายง่ายเบิ่งดูป่ามันแป้นแป้นนี่ล่ะ ป่าเห็ดอัน Steinsopp อยู่ ทางใต้ดูมัน มันเป็นป่าที่เก็บง่ายมากดูพี่น้องมันมันแปน เป็นถนนเป็นแปนจั่งซี้แหมนี่เบิ่งเบิ่งป่า นี่เบิ่ง แม่บี จอดรถปั๊บก็พ้อรถพี่น้อง แม่ลูกสองดอกอยู่หม้องข้างหม้องจอดรถเลยเนี่ยจ้ะ เห็ดเผิ้งสองดอกแม่ลูกแม่กับลูกพี่น้องกำลังตุมุติมิกำลัง พอกินแซ่บเลยพี่น้องจ้า เสียดายเนาะพี่น้องมันเฒ่าแล้วเห็นบ่ล่ะ โอ้เสียดายแท้ว่ะ ออกจากดอกเมื่อกี้นี่มาเห็นอีกแล้วดอกนึงอยู่ข้างทางดอกนี้สิบ่ได้อยู่พี่น้อง อุ้ยดอกนี้ยังอ่อนงามอยู่จ้ะ ดอกนี้ยังอ่อนงามอยู่นี่ ดอกนี้ยังงามอยู่ได้อยู่ดอกนี้จ้ะ นี่โอ้ยยุงหลายคือกันตอนนี้อยู่นี่ นี่จ้ะ ได้ได้ดอกนี้ได้อยู่ ไปเห็นอีกแล้วหนึ่งดอกพี่น้อง อืม จ้ะ เก็บเห็ดก่อนกลับบ้านได้พี่น้องจอดเก็บอยู่ข้างทาง ก่อนที่สิกลับบ้านนะจ๊ะ ไว้คนมาเก็บก่อนก็มีได้ผลจ้ะ ให้ทุกคนเห็นป่าเห็ดทางใต้มัน มันป่าเห็ดเก็บง่ายอีหลีนะจ๊ะ อยู่เป็นแป้นจังสี่เลยจ้ะ นี่ นี่แหละจ้ะอยากให้เห็นป่าเห็ดนำกัน แป้นพักพี่น้อง ง่ายก็แถวบ้านสาวสีชมพูอีกป่าเห็ดทางนี่จ้ะเบิ้ง ดอกนี้เห็นมาแต่ไกล นี่อย่าเพิ่งเฒ่าเด้อจ้ะเด้อ เรื่องยุง จ้ะยุง ยุงคักยุงแน่ นั่นน่ะ ชมป่าเห็ดเป็นแปลนไปด้วยกันด้วย ตามองไปเห็นอีกแล้วสองดอกจ้ะ เห็นสองดอกนี้ตาก็ยังไปมองดอกอื่นอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเรามาเอาดอกนี้ก่อนเนาะ อืมเห็นสามดอกแล้วติเลย โอ้ยดอกนี้ทรงเถ่าเลยพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะตัดดูว่าจะเอาบ่ อืม บ่เอาดอกจ้ามันเถ่าแล้ว หลังจากสองดอกเมื่อกี้นี้เท่าบ่เอาตามองมาให้เห็นอีก ดอกนี้อุ้ยสองดอกนี้กำลังอ่อนนี่พี่น้อง นี่ นี่ พี่น้องมีคนมาเก็บเห็ดก่อนนี่นี่เบิ่งดูล่ะ พูดน่ะ เขาเจ้าตัดขาเห็ดกองทิมไว้เขาเจ้ามีคนมาตัด มาเก็บก้อนคอยพี่น้องพูดน่ะ โอ้เขาเจ้ามาเก็บก้อนคอย พากันเก็บเห็ดสิมานั่งตัดขาเห็ดบ่ลืมเกิดไว้ในกลางป่าน้ำเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเขาเจ้าว่าคงกลับมาเอาตรงนั้นจ้ะเนาะเบิ่ง ลืมมันเกิดไว้กลางป่าไหมจ้ะนี่ โอ้ยเห็ดกำลังออกอีก พี่น้อง นี่เห็ดดอกนี้กำลังหลายเด้ออยากอยู่แถวนี้ได้สิมาเข้าทุกมือรถนี่ แย่มันได้เฒ่าได้แก่เนาะ จ้ะ โอ้ยอีกดอกหนึ่งสิพาไปเอาพี่น้องชวน เบิ่งปลาอัน แคนเบอรี่ไหม สติ๊กบราติเขาเอิ้นสติ๊กสติ๊กสติ๊กบราสติ๊กบรา หลายหลายพี่น้อง อยู่กับป้าเห็ดนี่ล่ะ จักเห็ดจักเนี่ยแดงเต็มอยู่คุณจ้ะ เฮ้ย บักโบบากระลายด้วยจ้ะ โบบราจะอยู่มุมนั่น พวกดอกนี่มันดอกใหญ่แท้ มันแตกเท่าแล้ว ความสวยงามในป่าเห็ดเมืองนอกพี่น้องโอ้ยอยากให้พี่น้องเห็น ป่าเห็ดอีกมุมหนึ่งของอันประเทศนอร์เวย์อยากให้เห็นเนาะนี่ละจ้ะป่าเห็ด อยู่ทางอันภาคใต้ของนอร์เวย์ป่าเห็ดสิเป็นแบบนี้จ้ะ ย่างเก็บง่าย เห็ดเผิ่งน้ำได้พี่น้องเห็ดเผิ่ง นี่เห็ดเผิ่งกับเห็ดปวกนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเห็ดกินได้เห็ดนาแลงอย่างที่เขาเจ้ากินแต่สาวจีนผู้ก็กินมาเนี่ยนะจ๊ะเนี่ยนะจะให้เบิ่ง อันบ่กินก็เลยบ่จับซื่อๆเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าบ่กินแล้วบ่มั่นใจแต่ว่าสิ ให้เบิ่งแต่ว่า คนไทย ผู้เพิ่นกินเพิ่นก็กินเนาะ แต่ตัว ข่อยบ่ได้กล้ากินให้น้องนี่เห็นเนาะ ขามันงามงามอยู่ใต้ต้นมอดพุ่นน่ะ ขาวๆอวบๆพุ่นน่ะเบิ่งป่าเห็ด ทางภาคใต้ย่างง่ายคักพี่น้อง นี่ สิกลับบ้านยังแวะเก็บเห็ดเสยออกจากบ้านหมู่มาจ้ะ นี่เห็นดอกนึงเห็ดเผิงบ่นั่นน่ะไปเบิ่งก่อนพี่น้อง พูนใหญ่เพอเลอพาลาอยู่จ้ะ ที่ว่าใหญ่เพอเลอพาลาย่างมาแล้วมันก็ คือสิบ่ได้คือเก่าแล้วจ้ะมันเฒ่าแล้วพุ่นน่ะ บ่เอาแล้วจ้ะมันเฒ่ามันเฒ่ามันเฒ่า อุ้ยสะอ่อนปลาเห็ดทางนี้ ทางบ้านข่อยก็เป็นจั่งซี้นะก็คือสิขยันเข้าป่าแท้ บ่มีย่างดีแท้จ้ะ เก้าพี่น้อง ไอ้ดอกนี้ก็บ่ได้ดอกนี่ เฒ่าแล้วจ้ะ สิบ่ได้ดอกดอกนี้ก็ได้พี่น้องมันเฒ่าแล้ว บ่เอาจ้ะมันเฒ่าแล้ว ย่างต่อ ย่างต่อข่อยก็เหลียวเห็นอีกสองดอกจักสิเฒ่าบ่เฒ่าเด้อบาดนี้ นี่ เฒ่าแล้วคือกันนะพี่น้องดอกนี้ก็ได้ โอ้ย ดอกนี้ก็เฒ่าจนท่ากินสิเบิดแล้วจ้ะคุณบ่เอา ตรงนี้ก็ เฒ่าคือกัน จนเน่าเบิดแล้ว เออ เห็ดปวกดอกนี่ไหม ดอกนี่ล่ะ เห็ดปวกยังไม่ใหญ่คักใหญ่แม่ถูกละ มันเฒ่ามันใหญ่จนเฒ่าแล้ว เฮ้ย โอ้มันเห็ดอีหยังเนี่ยพี่น้องคืองามแท้มึงดูล่ะ ว้าเห็ดอีหยังว่ามางามแท้เพิ่ง สวยงาม อุ้ยอันนี้กินไม่ได้มั้งนี่ไม่เห็นลิง ข้างล่างมันอ๋อใช่อยู่นี่ นี่ นี่อยู่จ้ะนี่แหละใช่อยู่ บ่ได้แล้ว สิได้อยู่ดอกหนึงใส่ดอกนี้เท่าแล้ว ดอกที่สอง เออดอกนี้ได้อยู่ พ่อดอกจังสีหน้าให้เต็มกระตาก่อนกลับบ้าน <laughs> ทางจอดนี่ฟ้าวหินฟ้าวหินขันยางโดนๆก็สิได้อยู่พี่น้องนี่มัน มีเวลายางแล้วเนาะจ้ะนี่ กลับบ้านแล้วเว้ย มานิดนึงก็เห็นอีกสองดอกแต่ว่า มันมีคนมาเก็บแถวนี้บางอย่างมาเบิ่งบ่ก็ปล่อยเห็ดเถาไปละ มันเถา มันเถาแล้ว ดอกนี่ก็เป็นเพ้อเวอร์แล้วพี่น้อง ไม่ไหวแล้วเฒ่าแล้ว อันนี้เพิ่งขาลายบ่เอาจ้ะ เอาไว้ ตุ่มเปะเน่าตุ่มเปะ เน่าตุ่มเปะนี่ก็เน่าตุ่มเปะแล้ว เฮ้ย จอดเก็บเห็ดผึ่งข้างทางกลับบ้าน กับเห็ดปวก กันบ่เน่าข่อยก็จะได้เยอะอยู่ ผู้ผู้บ่าวนั่งเก็บอย่างนั้นฮัลโหล ไฮไฮ ว่าเยอะหรอ ว่าเยอะหรอ ฟูยังจ้าผู้บ่าว มาเจอผู้บ่าวหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดู เจอผู้บ่าวทำอะไรก็ไม่รู้นี่
Ja, flicka. Flicka sen.
ป้าดผู้บ่าวเก็บเกือบเต็มกระปุกแล้วนี่ โอ้ยดอกงามเลยนี่ อยู่หมองข้างสามี นี่ ที่พี่เพิ่นว่าเห็ดชุดใหม่กำลังสิเริ่มออกอีกกสิแม่นี่แหละชุดที่สองนี่ ชุดที่สองกำลังจะเริ่มออกอีกแล้วนี่ ดูละดอกนี่สิได้บ่ ที่รัก เก็บยัง เก็บแล้วใช่ไหม
Ja.
เรามาเก็บผลไม้ เก็บผลไม้กันจ้าลูก รักเข้ามาแซ่ นี่ได้ตัวนี้ นี่เห็นไหม ที่ตักนี่ เข้ามาอย่างนี้มันเยอะมากผู้ตักไว้เขาเจ้ากระตักไว้ ให้ดูช้าๆพี่น้องจ๋า มันเยอะมาก ไปตัวร่วงมาพี่น้องมันจะ หน่วยมันกระสิร่วงเข้ามาหาเขา มันดกแห้ง สามีมันตักอยู่ยี่สิบนาทีก็จะได้เต็มถังเลยพี่น้องรอบนี้ ดกแพ็กดกแฮง เมียเดินหาเก็บเห็ดสามีตัดผลไม้ ลูกงามจริงๆแคนเบอรี่ลูกแคนเบอรี่ เอาคือตักถิ่มเมียคือตักถิ่มแท้ สองสี่ห้า นี่พี่น้อง เห็นไหม นี่แหละพี่น้องจ๋า คุณน่ะ สวยๆงามๆ สวยไหม เส้นทางบ่สวยไม่ด้วยความรัก โอ้ยดอกนี้ไหม เพอเวอร์อยู่ข้างถนนเลยเนี่ย มันเน่าแล้วล่ะ นี่นะ เพอเวอร์อยู่ข้างถนนเนาะเน่าละ มันเป็นทางแยกก็จะไม่เดินไปเยอะแล้วพี่น้องกลัว จำทางกลับไม่ได้ นี่ เบิ่งนะป่าสนเข้าไปขับเข้าไปป่าสนแยกนั่นแยกนี่เต็มเลยคุณจ้ะ ป่าสนเป็นแปลนเก็บเห็ดนะจ๊ะเนาะ สะออนเด้พี่น้องเบิ่งนะคุณน่ะ เบิ่งนะงามๆหลายๆดกๆโอ้ยคุณน่ะ ใหญ่ๆเลยพี่น้อง ดกอีหลีแถวเนี่ย กินเข้าปากมุม อืม แซ่บ อืมถูกน้ำหวานแซ่บ อืม เออมันหวาน ฝาดส้มๆหลายคักเนาะอืม เก็บเห็ดปวกกลับไปแกงบ้านก่อนจ้ะ เห็ดปวก เนี่ย ดอก ตุ่มๆอ่อนๆงามๆเลยนี่จ้ะ นี่ ตัดขา อ้าวเป็นอย่างนั้นพี่น้อง ดอกบานใหญ่เพอเวอร์ใช่เนี่ย เฮ้ย โอ้ยคุณนะ แข็งดีดีว่ะ ไม่ให้ถอนให้บ้าง คุณนะจ๊ะดอกเห็ด ใหญ่คักใหญ่เนี่ย ค่อยเห็นอีกแล้วดอกนึง มันก็เห็นแต่ดอกใหญ่ๆหรอพี่น้อง มันก็เหลียวว่าเห็นไก่เนาะเนี่ย อืม <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเห็นดอกตูมกำลังงามพี่น้อง ว้าย นี่นี่นี่ดอกกำลังงาม ว้าวใส่ให้เบิ่ง นะจ๊ะ นะ อยากได้ดอกขนาดนี้จังเลย เห็นไหมล่ะ สิบดอกเนาะได้ขนาดนี้อย่างเดียวพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งความงามของป่าเห็ดทั้งนี้เบิ่งเอา แปลนซ้ำใดเบิ่ง จ้ะ พูนเห็ดเฒ่าดอกหนึ่ง เสียแต่ยุงหลายนี่แหละจ้ะ ไปต่อพี่น้องไปต่อค่อยเลี้ยวไปเห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง อย่าแก่เด้อ ตั้งหน้าใส่เลยจ้ะ เห็ดเฒ่านะจ๊ะอุ้ยก็ได้อยู่นะเนี่ย โอ้ยแข็งดีมาก ได้เยอะพี่น้อง โอ้เห็ดปีกนกตัวนะบริเวณนี้ คุณนะจ๊ะ นี่คือเห็ดปีกนกทั้งหมดเลยเห็นไหม นี่ เห็ดปีกนกกระลายคักเนาะจ้ะทั้งนี้คุณ แต่ไม่เอาจ้ะ อืม นี่คือเห็ดปีกนก เห็นบานเพอเวอร์มาแต่ไก่ก็เห็นลูกน้อยอยู่ข้างๆกันเนี่ยใครนะพี่น้อง เน่าละนิ่มละ ไม่ได้ดอกเนี้ย งามหลายซะป่าเห็ดป่านี่โอ้ย เป็นแปลนซะละ งามคักงามแน่เว้ย ดอกนี้ไปปะ ฮึบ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  ฮึบ ฮึบ แข็งอยู่เดี๋ยวสิลองตัดเบิ่งขาเบิ่งขามัน ไม่ให้ลองผ่าเบิ่งขา อู้ขาบ่มีหนอนเลยพี่น้อง แต่มันใหญ่พอบ่เอาดอก ตาคอยไม่เห็นอีกละ ได้บ่ดอกนี่ ดอกนี่ บ่ได้แล้วล่ะพี่น้องนิ่มแล้ว อ่ะนี่ได้ดอกหนึ่ง ย่างผ่านไปอ่ะ เห็นมันนะ โอ้ยนิ่มแล้วคือกันจ้ะ ไม่ได้ไม่ได้ มาทางไหนนี่เห็ดขึ้นหลายแต่คนบ่เข้ามาเก็บเนาะ คนบ่เข้ามาฮอดพี่ดิจอดเก็บตะข้างทางกันพุ่นอ่ะ อ้าดิเนาะ ก็เก็บเห็ดม่วนเห็ดเพลินเด้อพี่น้อง จอดเก็บเห็ดอัน สี่ชั่วโมงนึงแล้วค่อยสิได้กลับแล้วละมัน สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วแหม่ยังอยู่บ้านแถวบ้านหมู่อยู่แหม่ ย่างไปก็แห้งพ่อเห็ดพอแล้วพอแล้ว มันหยุดบ่ได้มันหยุดบ่ได้สิกลับแล้ว ไปไปกลับบ้านเฮามันสิบเอ็ดโมงแล้ว พี่น้องเบิ่งดูล่ะ ค่อยเก็บอยู่ข้างทางนั่น พ่อบ้านก็เก็บบักโบรบาอยู่หั่นรถจอดอยู่หั่น สิออกกลับรถที่พี่น้องก็กลับบ่ได้จากเทียอยู่นี่โอ้ย บ่แม่นทินเจ้าของก็ย่างวนไปวนมานี่สิย่างออกกับพ่อเห็ดอีกแล้วดอกนึงนี่ เห็ดเผิ่งหวานพ่ออีกแล้วดอกนึง ได้บ่แข็งอยู่บ่ แข็งอยู่นะสิได้พี่น้องแข็งดีดี จ้ะ ได้อยู่แข็งแข็ง กาอยู่กล้องคอยก็ได้ ตีลังกาก็เลยบ่เห็นตอนตัดขาซ้ำเบิ่ง นะขาวอวบขาวงามบ่จ้ะ งาม สิออกจากป่าได้เนี่ยก็ยังได้เห็ดอยู่ ทางกลับบ้านจ้ะแวะเก็บเห็ดจะเข้าไปก็เลี้ยวมาเห็ดอีกดอกนึงแล้วดอกตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่มกำลังสิออกอีก โอ้ยแต่ว่าดอกนี้นุ่ม นุ่มแล้วบ่ได้บ่ได้ ย่างถนนย่างถนนจะไปย่างป่า ไปย่างถนนจะไปย่างป่า มันสิบ่ได้กลับบ้าน สิย่างไปรถแล้ว รถข่อยอยู่หันจ้ะ ข่อยสิกลับบ้านแล้ว บ้านข่อยระยะทางอีกหลายชั่วโมงจ้ะ อีกเจ็ดชั่วโมงครึ่งจ้า พี่คะกลับบ้านแล้วจ้า ปีหน้าข่อยสิมายามใหม่เด้อขอบคุณป่าเห็ด เมืองชิกนายเมืองเอเวอรูม ตอนนี้ข่อยมาจอดอยู่ป่าเอเวอรูมจ้ะ เห็ดป่าเอเวอรูมนี่งามพี่น้องเบิ่งตั้งเบิ่งดอกเห็ดปวกเอานั่น ก็ยังดอกใหญ่ โอ้ย ปลายังงามเลยจ้ะ สุดยอด อ้าว เห็นอีกแล้วที่ได้ออกวะเนี่ย เอ้ย งามแต่นอ แหงสิกลับบ้านแหงเห็นแต่เห็ดเบิ้ง นั่นน่ะ เฮ้ย น้องตาคอยเห็นไปตะไกลอีกแล้วดอกนึงมันไงเพ้อเวอร์อยู่ ทางยางออกไปรถแล้วว่าสิบยางเข้ามาในหีตัวได้พี่น้อง มันขึ้นเป็นคู่แฝดอยู่นี่นะจ๊ะดอกเนี่ย เดี๋ยวเห็นดอกเฮดิตาก็เลี้ยวหาดอกไม้ต่อไปเด้ เฮ้ย คู่แฝดคู่แฝด เห็ดคู่แฝดข่อยพี่น้อง นั่นนะว่า คู่แฝดเถ่า คู่แฝดเถ่าที่พาเบิ้งอยู่จ้ะ ว่าได้บ่เลี้ยวมาเห็นอีกดอกนึงพอดี นี่ ต้องแวะมาเอา เดี๋ยวมาเห็นดอกนึง เอามีคนมาถอนไว้พี่น้อง ดอกนี้มีคนมาถอนไว้มันเน่า เอานี่เด้ พี่น้องอีกอะ ก็เป็นเห็ดเผิงอันนี้ รสอ่อนดีอยู่พี่น้องเบิ้งนี่ นี่อ่อนๆสิกลับบ้านยังอยู่แถวเอเวอรูมมาแวะเก็บเห็ดอยู่เอเวอรูมพี่น้องออกจากบ้านมูมาประมาณหกสิบกิโลมาเก็บเห็ดอยู่เอเวอรูม เห็ดเผิงหวานไหมพี่น้องเบิ้ง เห็ดเผิงหวาน กำลังสิออกอีก นี่รุ่นนี่ ก็มีเริ่มออกอีกชุดสอง กลับแล้วมันสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วพี่น้องมันสิฮอดบ้านเด็ก <laughs> ว้ายอยากเก็บเห็ดต่อบ้านก็จิกลับ สามีสิเลี้ยวรถกลับ เบิ้ง เบิ้ง สามีไปกลับรถเบิ้ง เบิ้งเห็ดเบิ้ง เห็ดป้านี่แบบโอ้ แล่นเก็บเห็ดพี่น้อง ดอกนี้เน่า นะพี่น้อง ดอกนี้สิได้ปะเนี่ย เอาไปตัดอยู่บ้านเนาะพี่น้องสองดอกเนี่ยเอา เฮ้ย ผุ่นอยู่ในขี้ดินนั่นได้โผล่ขึ้นมาก็มีพี่น้อง เฮ้ย สามีขับรถไปกลับ นี่ อันนี้เป็นเห็ดหยังวะ คอยขอแตะเบิ้งเลยเนี่ย เห็ดพึ่งสมคาลาย วาย นี่ ให้พัวกลับรถพี่น้อง เมียเห็นเห็ดเมียก็เลยกระโดดจอดลง รถเอาเห็ด ให้ผัวกลับรถอยู่ในป่าเห็ด ผัวสิขับรถออกจากป่าเห็ดมันอยู่ข้างถนนมันดอกงามแฮง ไปบ่ได้บอกผัวจอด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 กำลังอ่อนๆงามๆนี่ บอกให้ผัวจอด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 เลย โอ้โอ้ยเห็ดกำลังออกเบิ่งดูละข้างทางป่านี่ถนน <laughs> ให้ผัวจอด <laughs> So cute.